สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้หนังสือที่ปลายหยิบมาก็จะเป็นแสดงเปลี่ยนทุกข์เป็นสุขนะคะ นี่น่าสนใจมากๆ เป็น 28 วิธีบอกลาชีวิตเศร้าหมองที่ทำแล้วก็คือแบบเห็นผลทันทีเลย นี่เยี่ยมมากๆนะคะ เล่มนี้ขายดีนะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าอันนี้ปลายหยิบหัวข้ออะไรมา อันนี้จะเป็นหน้า 32 33 ค่ะ นี่เรื่องคือ หากคุณไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จ จงเปลี่ยนเส้นทาง ค่ะ อาจารย์บอกว่าในฐานะหมอ <coughs> ขอโทษค่ะ เห็นไหมมาละ ในฐานะหมอผมต้องเตรียมใบสั่งยาให้คนไข้ของผม <coughs> อาจารย์กำลังจะช่วยดูแล้วเนี่ย <laughs> ฟ้าไอพอดีเลย <coughs> ขอโทษค่ะ อ่ะ ขั้นตอนแรกคือคุณต้องมองตัวเองอย่างเป็นกลาง เข้าใจความสามารถของตนเอง และพิจารณาความเห็นที่แท้จริงของคนอื่น และตัดสินใจว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ในระดับเดียวกับคนที่คุณอิจฉาหรือไม่ หากไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอน เช่น ถูกลอตเตอรี่ คุณควรยอมแพ้และหันไปสนใจสิ่งอื่นแทน ตัวอย่างเช่น คุณไม่มีความสามารถพิเศษใดๆเลย คุณไม่มีรูปร่างสวยงาม และไม่ได้เกิดมาในตระกูลสูงศักดิ์ก็ย่อมไม่มีโอกาสที่ราชวงศ์จะมาสู่ขอให้คุณอภิเษกสมรสกับมกุฎราชกุมาร เพราะนี่คือคุณสมบัติพื้นฐานของผู้ที่ปรารถนาจะได้เป็นพระสุนิสาของราชวงศ์ หากคุณมองตัวเองด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่ช้าคุณก็จะตระหนักว่าคุณไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าหญิง ดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์ที่จะไปอิจฉาคนที่ได้รับเลือก หากคุณไม่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในบางเรื่อง คุณก็ควรยอมรับความจริงและล้มเลิกเสีย แทนที่จะแสดงความอิจฉา คุณควรพยายามเลิกคิดถึงมันและปล่อยวางเสีย แต่ในสถานการณ์นี้แค่ล้มเลิกยังไม่เพียงพอ คุณต้องหาเป้าหมายใหม่ มองหาสิ่งที่คุณต้องการเพื่อที่จะรู้จักตัวเองหรือว่า self realization หากมี2สถานการณ์ที่คุณอาจอิจฉาความสำเร็จของผู้อื่น สถานการณ์แรกคือ เมื่อเป็นเรื่องที่คุณพอมีโอกาสบรรลุเป้าหมายของคุณ ซึ่งสิ่งที่คุณต้องทำก็คือพยายามให้เพียงพอ อีกสถานการณ์หนึ่งคือไม่มีโอกาสสำเร็จเลย ในกรณีที่2ที่คุณไม่มีโอกาสสำเร็จเลย คุณควรยอมแพ้และเริ่มต้นใหม่ ยังมีหนทางอื่นเสมอที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ เพียงแต่คุณต้องมองหาเป้าหมายอื่นเท่านั้น จริงค่ะ <laughs> อีกแล้ว เวลาอ่านอะไรแล้วปะก็ต้องแบบ จริง ใช่ คือก็มันจริงๆไง ก็เวลาอ่านแล้วเราก็แบบ เออ เห็นด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็อย่างที่อาจารย์บอกแหละว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันเรารู้แล้วว่ามันไม่มีโอกาสจะสำเร็จ เราจะไปดันทุรังทำมันทำไมอ่ะ เราก็คืออาจจะ ล้มเลิกแล้วเราก็เปลี่ยนไปเวอื่น เราก็ไปหาสิ่งอื่นทดแทนสิ ใช่ไหมคะ ก็คือไม่ใช่ว่าจะดันทุรังทำไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ ชีวิตเรามันยังมีอะไรอีกเยอะอะค่ะไม่ใช่ว่าจะมาหยุดที่ตรงนี้ถ้าไปตรงนี้ทางออกมันออกไม่ได้มันก็ไปออกทางอื่นสิก็ไปออกทางเข้าก็ได้หรืออะไรก็ได้หรือเปลี่ยนวิถีไม่จำเป็นต้องไปดันทุลังพังประตูอะไรขนาดนั้นนะคะอันนี้ก็แบบได้อ่านแล้วได้อะไรเยอะขึ้นจริงๆก็คือต้องหาเป้าหมายใหม่ไม่ใช่ว่าล้มเลิกแล้วจบนะที่อาจารย์บอก ก็คือ <coughs> ล้มเลิกยังไม่พอต้องไปหาเป้าหมายใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเราจะได้เรียนรู้และรู้จักตัวเองมากขึ้นไหมสมมติทำการค้าทำสิ่งหนึ่งเปิดร้านอันเนี้ยแล้วมันก็โอ้เจ๊งไม่ประสบความสำเร็จเราจะดันทุรังทำมันไปต่อไหมเพื่อที่จะ waste money ที่จะเสียเงินไปก็ไม่ใช่ไหมคะเราก็ลองไปหาอย่างอื่นสิว่าเราถนัดด้านอื่นเรามีอะไรบ้างเราก็ไปค้นหามาแล้วเราอาจจะพอเราเปลี่ยนทิศทางมันอาจจะรุ่งก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้นะแล้วก็เปลี่ยนสมมติอันไหนไม่ดีพอละเลิกแล้วเราไปทำสิ่งใหม่แต่ไม่ใช่ว่าให้แบบลองแล้วแป๊บเดียวแล้วก็ล้มเลิกนะก็คือต้องมีความพยายามก่อนนะอาจจะถึงที่สุดแล้วแล้วมันไม่ได้จริงๆเราก็เปลี่ยนเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคอันนี้ก็เป็นข้อคิดดีๆเรื่องนี้เลยจาก เปลี่ยนทุกข์เป็นสุขนะคะดีมากๆ <coughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาอ่านหนังสือกันก่อนค่ะไม่ใช่อ่านหนังสือมาสวดมนต์กันก่อนค่ะ วจนะแห่งความจริงบทพระธรรมเพื่อสำรวมจิตใจ ในห้วงจักรวาลมีแสงแสงนี้เป็นชีวิตแห่งพุทธะด้วยชีวิตนี้มนุษย์จึงได้มีชีวิตด้วยชีวิตนี้จึงก่อกำเนิดประวัติการชีวิตเป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์และเป็นสากลแสงอันเป็นสากลสาดส่องมาให้ความสว่างทุกหนแห่งทั่วพื้นพิภพนี่คือแสงสวรรค์แสงแบ่งเป็นเจ็ดสีดังรุ้งเชื่อมโยงท้องฟ้ากับแผ่นดินแผ่ขยายพระเมตตาจิตแห่งพุทธะสีเหลืองสีแห่งธรรมคือคำสอนสีขาวสีแห่งความรักคือการช่วยให้รอดพ้นบาปสีแดงสีแห่งความเที่ยงธรรมคือการเอาชนะความชั่วร้ายสีม่วงสีแห่งวินัยคือการบูชาสีฟ้าสีแห่งเหตุผลคือความคิดสีเขียวสีแห่งธรรมชาติคือความกลมกลืน <coughs> และสีเงินสีแห่งศาสตร์คือความพัฒนาก้าวหน้าอาสีทั้งเจ็ดรวมกันผสานส่องสว่างอาณาจักรแห่งพุทธะอาณาจักรแห่งพุทธะคุ้มครองโดยพระโพธิสัตว์แห่งแสงสีทั้งเจ็ดที่นี่เป็นแดนแห่งความรักและเมตตาที่นี่เป็นแดนแห่งปัญญาและธรรมะอันหนึ่งนี่เป็นแดนแห่งจิตวิญญาณจิตวิญญาณอีกนัยหนึ่งก็คือบุตรแห่งพุทธะบุตรแห่งพุทธะอีกนัยหนึ่งก็คือมนุษย์มนุษย์เป็นจิตวิญญาณนี้จิตวิญญาณคือสติปัญญาความคิดที่ไม่ดับสูญจิตวิญญาณเป็นพลังงานที่ไม่เสื่อมสลายจิตวิญญาณเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างกายมนุษย์นี้ก็คือเงาของจิตวิญญาณประดุจเรือลำเล็ก <coughs> ที่ลอยไปบนกระแสน้ำแห่งเส้นทางชีวิต เพราะเป็นเพียงแค่เรือลำเล็ก หากไร้ผู้บังคับเรือก็จะลอยไปเกยตื้น ผู้บังคับเรือนี้ก็คือจิตใจ หากจิตใจเกิดผิดพลาดเรือก็จะล่องไปชนหินแตกเป็นเสี่ยงๆแต่ทว่า <coughs> มีบทพระธรรมเป็นประดุจไม้ถ่อเรือ ที่จะช่วยบังคับเรือในกระแสน้ำเชี่ยว ให้เรือล่องไปในเส้นทางที่ถูกต้อง บทพระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรม ซึ่งเป็นดั่งขุมทรัพย์อันมหาศาล ขุมทรัพย์มหาศาลนั้นก็คือบทพระธรรมคำสอน บทพระธรรมนั้นเป็นสัจธรรมที่จุดประกายให้กับชีวิตของมนุษย์ เป็นดั่งแก้วผลึกจากพระเมตตาจิต นับแต่บัดนี้ผู้คนทั้งหลายจะไม่มีผู้ที่หลงทางบนเส้นทางเดินชีวิต มือที่จะช่วยนำทางได้โบกขึ้นแล้ว เพียงก้าวมุ่งตรงไปตามทิศทางของมือสีขาวนี้ ชีวิตมนุษย์นั้นมิได้จำกัดอยู่แต่เพียงช่วงชีวิตนี้เท่านั้น ในชีวิตของมนุษย์มีอยู่3ชั้นกาลเวลา คืออดีตกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล <coughs> ถึงแม้อดีตจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ความผิดที่ก่อขึ้นในจิตใจจะยังคงค้างอยู่ ฉะนั้นจงพยายามเข้าใจผู้อื่นและย้อนทบทวนดูตนเอง ตนและผู้อื่นมิได้แบ่งแยก หากแต่เป็นหนึ่งเดียวกัน ต่างก็เป็นบุตรแห่งพุทธะ ดังนั้นจงมอบความรักต่อกันและกัน ดังนั้นจงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นจงให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่คือหลักคำสอนอันเป็นนิรันดร์ เป็นแสงที่ส่องสว่าง ความมืดมน ผ่านปัจจุบันและอนาคต ความมืดมนบนโลกนี้เป็นนรก ความมืดมนของโลกหน้าก็เป็นนรก ในเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายได้ลงมาสู่โลกนี้ นั่นคือดวงอาทิตย์แห่งสัจธรรมได้ขึ้นแล้ว ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอยู่ณเวลานี้ เป็นแสงที่ส่องสว่างอนาคต นำทางไปสู่ดินแดนแห่งพุทธะ จากนี้ต่อไป บนโลกนี้จงปราศจากความแตกแยก <coughs> บนโลกนี้จงปราศจากความหวาดระแวงต่อกัน บนโลกนี้จงปราศจากการกระทำสิ่งเลวทราม บนโลกนี้จงปราศจากจิตวิญญาณชั่วร้าย ในโลกหน้าจงปราศจากปีศาจชั่วร้าย จงเป็นโลกแห่งอุดมคติ มาถึงยุคยูโทเปีย ผู้คนทั้งหลายรักกันและกัน มีน้ำใจต่อกันและกัน เชื่อถือต่อกันและกัน ข้าพเจ้าทั้งหลายล้วนเป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ผู้บอกกล่าวและส่งต่อสารนี้ แสงสว่างเท่านั้นที่คงอยู่จริง ความรักเท่านั้นที่คงอยู่จริง สัจธรรมเท่านั้นที่คงอยู่จริง ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้เป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ซึ่งมาประสานแรงร่วมกัน ผนวกพลังกันและกัน ขอปฏิญาณณที่นี้ว่าจะตั้งอยู่บนจิตอันเป็นกุศล และดำเนินชีวิตในวิถีทางตามพระธรรมคำสอน โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากเล่มนี้ด้วย เปลี่ยนทุกข์เป็นสุขนะคะ เป็นข้อคิดดีๆที่ได้จากอาจารย์ริวโฮเยี่ยมมากไปเลยนะคะ ยังไงก็ ลด 15% เหมือนเดิมค่ะ ถ้าสนใจก็คือ inbox เข้ามานะคะ หรือว่าจะใต้โพสต์นี้ก็ได้ แล้วก็คือ ได้โปรงานหนังสือเลยซื้อ 2 แถม 1 นะคะ ลด 15% ไปอีก โอเค ถ้ายังไงก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะ เยี่ยมนี้ดีมากๆเลยโอเค วันนี้เดี๋ยวเราขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ